สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคน ผมนกจาก efin สำหรับคลิปวิดีโอก่อนหน้า ผมได้อธิบายในส่วนของ Net Profit หรือกำไรสุทธิสำหรับสัปดาห์นี้เป็นส่วนต่อของสัปดาห์ที่แล้ว เรียกว่าเปอร์เซ็นต์ Net Profit หรืออัตรากำไรสุทธินะครับ ที่จะอธิบายในส่วนของที่มาของสูตร การนำเปอร์เซ็นต์ Net Profit ไปเปรียบเทียบ รวมถึงข้อสังเกตของการใช้ด้วยนะครับสำหรับโปรแกรมที่เราใช้ในวันนี้ ชื่อว่าโปรแกรม efin StockPickUp นะครับ สามารถใช้ได้ฟรีผ่านโบรกเกอร์ที่เพื่อนๆเปิดพอร์ตเลยนะครับสำหรับส่วนแรกเหมือนเดิมพามาที่หน้าสูตรก่อนนะครับ Net Profit Margin เนี่ยเกิดจากกำไรสุทธินะครับ หารด้วยรายได้ คูณด้วย 100 ได้ออกมาจะเป็นอัตรากำไรสุทธิที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวอย่างบริษัท A มีกำไรสุทธิเท่ากับ 300 ล้านบาทนะครับ มีรายได้เท่ากับ 1,000 ล้านบาท คูณด้วย 100 เท่ากับ 30% หมายความว่ารายได้รวมทุกๆ 100 บาทเนี่ยสามารถทำกำไรได้สุทธิที่ 30 บาทถือว่าสูงอยู่นะครับ หลักการดูก็คือถ้า net profit margin เนี่ยมากกว่า 0 หมายความว่าบริษัทมีความสามารถในการทำกำไร ถ้า net profit margin น้อยกว่า 0 หมายความว่าบริษัทไม่มีความสามารถในการทำกำไร หรือขาดทุนนั่นเองบางคนบอกแทนค่าสูตรน่าจะลำบาก ผมมาพามาที่หน้าโปรแกรมมาที่หน้าโปรแกรมนะครับ มาที่หน้านี้จะเป็น Short Financial นะครับ โดยการเปิดที่ Fundamental เลือกที่ Short Financial ตรงนี้นะครับจากนั้นผมต้องการที่จะแสดงแค่บางอัตราส่วนทางการเงินก็คือคลิกซ้ายที่ตรง Setting ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็น Net Profit Margin ครับ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ หุ้น 2 ตัวที่ผมยกตัวอย่างก็จะเป็นหุ้น AP กับหุ้น Noble นะครับ อยู่ในหมวด Property หรือว่าพัฒนาอสังหา ตัว AP Net Profit ของเขาเติบโตนะครับ แล้วก็มาสะดุดหน่อย 2 ปีนี้ แล้วเขาก็กลับมาเติบโตใหม่ ตัวเปอร์เซ็นต์ของ Net Profit Margin ของเขาก็ค่อนข้างคงที่ตั้งแต่แบบ 10 11% ครับ 11% 13% 14% 13% ตัว Net Profit Margin ของ AP ค่อนข้างสม่ำเสมอนะครับ เรามาดูในส่วนของ Noble Noble เนี่ย ตั้งแต่ปี 57 เขามีกำไรสุทธินะครับ อัตรากำไรสุทธิของเขาเป็นบวก แต่ปี 2558 พบว่า อัตรากำไรสุทธิของเขาเนี่ยติดลบเลยนะครับ จะเห็นดูแท่งนี้นะครับ แท่งแดงชัดเจนเลย จากนั้น 2559 เขากลับมามีกำไรครับ อัตรากำไรสุทธิของเขาแบบเป็นบวก 14% 21% นะ 19% 20% จะสังเกตว่าตัว Noble เองเนี่ย เหมือนอัตรากำไรสุทธิของเขา 1 คือไม่คงที่ บางปีติดลบ บางปีเป็นบวกเยอะนะครับ เป็นบวกเยอะ แต่ล่าสุดอย่างปี 2565 เต็มปีเนี่ย อัตรากำไรสุทธิของเขาเหลือแค่ 5% เอง ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าถ้าให้ผมเรียงลำดับนะครับ ว่าจะลงทุนในหุ้นไหนก็น่าจะเป็น AP อันดับ 1 นะครับ อันดับ 2 ก็น่าจะเป็น Noble หรือเลือกที่จะไม่ลงทุนเลย ขณะเดียวกัน ถ้าเรามาดูในส่วนของ Short Financial ตัวเลขแบบนี้เราอาจจะดูลำบากนะครับ ผมพามาที่ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง เรียกว่า Net Profit Analysis โดยการคลิกซ้ายที่ Fundamental ตรงนี้ จากนั้นเลือกที่ Analysis เลือกที่ Percent Net Profit Margin Analysis ด้านซ้ายมือก็จะเป็นหุ้น AP นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นหุ้น Noble จะสังเกตว่า Percent Net Profit Margin Analysis เนี่ย จะเรียงให้นะครับว่า Quarter 1 Quarter 2 Quarter 3 Quarter 4 แต่ละ Quarter ของแต่ละปีเนี่ย ได้อัตรากำไรสุทธิอยู่เท่าไหร่ จากนั้นเขาก็รวมกันเป็น yearly นะครับ เฉลี่ย อันนี้จะเป็นเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยของ quarter 1 quarter 2 quarter 3 quarter 4 สังเกตที่ตัวอัตรากำไรสุทธิของ AP เนี่ย ทุก quarter เป็นบวกหมดเลย เขียว ตั้งแต่ช่วงนี้ถึงช่วงนี้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงนี้ถึงช่วงนี้ก็คือตั้งแต่ปี 2020 ถึงล่าสุด 2022 นะครับ ก็กลับมาเติบโต ส่วน quarter 1ของปี 2023 ก็บวก 15% นะครับ อัตรากำไรสุทธิของเขาบวกที่ 15% ก็ถือว่าสูงมาก เป็นหุ้นที่พื้นฐานดีมาก เทียบกับ Noble เลยนะครับ เทียบกับ Noble เนี่ย ตั้งแต่ปี 2015 ปรากฏว่าอัตรากำไรสุทธิทุก quarter เนี่ยติดลบหมดเลยนะครับ ติดลบหมดเลย ขณะเดียวกัน เรามาดูในส่วนของปี 2022 นะครับ 2022 เนี่ย quarter 1 ของเขาติดลบ 0.44 0.44 แต่ปรากฏว่า quarter 1 ล่าสุดของปี 2023 ล่าสุดเนี่ย เป็นบวกที่ 3.40 แสดงว่า กำไรสุทธิอัตรากำไรสุทธิของหุ้น Noble เนี่ยกลับมามีกำไร เติบโตแบบ Q O Q Y นะครับ ก็คือ quarter 1 ของปีที่แล้วเทียบกับปีล่าสุด แบบนี้นะครับ ก็คือเติบโต ตัวอัตรากำไรสุทธิเนี่ยสามารถบ่งบอกถึงการกลับมามีกำไรของบริษัทนะครับ แต่จะต้องดูในส่วนของ quarter 2 quarter 3 quarter 4 ด้วยว่ารักษาการเติบโตได้ชนะตัวปีก่อนหน้าหรือไม่นะครับ รวมของปีก่อนหน้าหรือไม่ เราต้องคอยดูนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมาที่หน้าสรุปหน้านี้นะครับ หลักการดูของ net profit margin เนี่ยก็คือถ้ามากกว่า 0 หมายความว่าบริษัทมีความสามารถในการทำกำไร แต่ถ้า net profit น้อยกว่า 0 แสดงว่าบริษัทไม่มีความสามารถในการทำกำไร หรือว่าขาดทุนนะครับ การเปรียบเทียบก็จะมี 2 ด้าน ด้านแรกคือเปรียบเทียบกับตัวเองในอดีตว่าดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับ ข้อที่ 2 ก็เป็นความสม่ำเสมอของบริษัทในหมวดธุรกิจเดียวกัน อย่างเช่นที่ผมเปรียบเทียบตัว AP กับ Noble นะครับ เปอร์เซ็นต์ Net Profit ที่เหมาะสมก็คือยิ่งสูงยิ่งดี หมายความว่า แสดงให้เห็นถึงว่าบริษัทนั้นมีอัตรากำไรสุทธิที่สูงนะครับ แต่มีข้อสังเกตอยู่ ข้อสังเกตก็คือธุรกิจแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีอัตรากำไรสุทธิเนี่ยที่แตกต่างกัน อย่างเช่น ถ้าธุรกิจที่ซื้อมาขายไปก็จะมีอัตรากำไรสุทธิที่น้อยกว่านะครับ กว่าบริษัทที่ผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง แต่ข้อดีของธุรกิจที่ซื้อมาขายไปก็คือ ใช้เวลาขายที่หมุนเวียนเร็วมากกว่าธุรกิจสินค้าที่ผลิตเองนะครับ ทำให้อาจจะมีกำไรมากกว่าก็เป็นได้นะครับสำหรับการใช้เปอร์เซ็นต์ net profit margin เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงบการเงินนะครับ ผมอยากให้ทุกๆคนกลับไป ดูในส่วนของกราฟเทคนิคเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอก่อนหน้า เพราะว่าการจับจังหวะที่ดีนอกจากหุ้นพื้นฐานดีแล้ว จะต้องมีจังหวะที่ถูกต้องด้วยกราฟเทคนิคด้วยนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการลงทุนครับ